ซื้อ
สบายดีพี่น้อง
ปิ้งแบ้กับเลือดแปลงแบ้มาสู่อันนะมาฝากผัวพี่น้องเลย เดี๋ยวสิว่ากินแต่คนเดียวเนาะ ซื้อมาให้เพิ่นกิน
ดับแรกต้องแก้ข้าวก่อน
เอากะปิบ่เอาบ่
ไม่ไปบ่พอแล้ว
พอยังสิบ่พอ กุ้ยเอ้า อ้าวมันเอาซี่โครงให้บ่เฮ้ย เอ้ เอาซี่โครงให้เนาะ
แซ่บ
กินนะสุดมนะ
กินแล้วรสระเบิด
ปิ้งมาใหม่ๆ เป็นหมูก่อน กล้ามไว้เลยเนาะ แข็งคักได้เลือดแบน เลือดเป็ด
กินอยู่นะ เอาบลุง ซี่โครงแบะ
เบิ่งสีหน้าเนี่ยเบิ่งสีหน้าก่อน
ไปแหง
กินทางแตนมา เข้าในเด้อแอปภาษาเด้อ เขาไปเรียนในเด้อลูกเด้อ มันเสียเงินละล่ะเด้อ เขาไปเรียนไปอ่านไปฟังหน่อยเด้อ กินอยู่แล้ว ข่อยกินแล้ว กินเลยถือว่ากินแต่ข่อยก็เลยซื้อมา อย่างละอันมาให้เจ้า
อะไรบ่
อันนี้50เด้อเฮ้ยเลือดนะ เอ้ยบ่แม่นปิ้ง50อันนี้45
อืม
มันจะกระดูกเนาะ
เป็นแสน
ที่สั่งบ่มีซีนซ้ำโอ้ กระดูก ซี่โครง มันแบบเอาปิ้งซี่โครงหายนั่นใจร้อนนะ มันปิ้งซีนก็บอก เนาะ
เข้ากันเนาะ
เนี่ย
ข้าวๆกับเบียร์ บ่ได้กินแม่นดนล่ะ
เป็นจะแซ่บบ่เฮ้ย
อืม
แซ่บก็กิน ของลูกขอยก็กินหมักแอปเปิ้ลน้องลุงก็กินซื้อไข่พะโล้มาให้เพิ่น น้องเมฆกับชิ้นแห้งทอด อุ้ยมันเบิดก่อนสิไปเอาอันใหม่นะ ได้ยินมาแม่บอกนะ เขาในเด้อแอปอันมังกี้เห็นเด้อ เอาไปพังไปอ่านในเด้อ
หมกก็เหม็นเลยเว้ย
ก็บ่มีมังนาวโหใส่
อืม คนไปหมักมาแล้ว
บ่
มักแซ่บคือกัน หมักนาวนี่หอม คันมักนาวเปลือกเขียวๆนะ ไม่กิน เมาเลย
มันยังเมาเลยเบียร์ขวดเดียวเนาะ
เมาเลย
กินผู้เดียวก็สิเมามัน
เมาบ่ได้กินโดนเลยเบียร์ แต่ตื่นเอาตื่นเอาเป็น
ยังอันนี้
จิบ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 
นี่ มันเป็นแนวลิ้นจะได้เห็นไหม
เขากินกับจิบจิบเอาเดี๋ยวนี้
เอานี่อ่ะ มาไม่ป้อนเขานะ ชิ้นแห้งชิ้นทอดของนี่
ตื่นเอาตื่นเอาละเมา
เดี๋ยวนี้ของลูกชายคนน้องลุงแล้วกินนะนั่น ไข่พะโล้
แต่ก่อนนะ อายุประมาณ 16 ปีนะบ่ กินเบียร์ ลองกินแอลกอฮอล์ลองเบิ่ง คนสี่คน เบียร์ห้าแก้ว บ่แม่นกินบ่ได้ตั้งใจกินดอก พอได้เรียก แล้วงานนะ แบบเงินเดือนจะออกแบบเบียดเบียดมาเลี้ยงกันเบียด เอารายได้พิเศษนะพี่น้องยังเฮียนอยู่ กินมันว่าเมาบัดนี้ ก็เมา คนบ่เคยกินเบียร์กินเหล้ากินเบียร์เนาะอายุ
อ้ำนะ
โอ้ยสิบ่กินจักเทื่อเด้อของแบบนี้เด้อว่ะ
อ้ำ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 
เบียร์เท่านั้นเมาคิดว่านะ
กินให้เบิดเด้อ ปิ้ง เลือด
แบบนี้ก็หยุดกินพี่น้องเลย จนอายุ20ปลายยังได้กินเหล้าเบียร์20 ปี อืม อายุจัง20 ปีได้กินเหล้าเบียร์
ยกแล้วแม่เบียร์นะ
กินใหม่ๆกินกับเมาแห้งขนาดนั้น
เมาแห้งเบา
ขวดสองขวดเพื่อนปิ่นรถ
เบิด ดอกสุดท้ายเลย บ่เบิดบ่
กินสวยมั้ย
บ่ให้ผัวกินอิ่มก่อน
มาหน้าแดงเลย
สามคนกินเบียร์สามขวดอยู่หั่น เราอ้น
บ่
น้อย
หน้าคือแดงเลยล่ะ
ขอยเคินเจ้าเฮ้ย
แม่นบ่
แม่น
ว่ากินทำในหน้าแดง
เออมันพาไปขุดจิโร่ เดี๋ยวกิน นี่ได้กินเลือดแบ้ มื้ออื่นได้กินหัวจิโร่ เข้าใจบ่
แซ่บแซ่บ
อ้าว คลิปนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบใจ ขอบสุขุสุขคนเข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อ
บายพี่น้อง ไปก่อน